สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เอาวิวมาฝากนะครับวิวสวยๆที่รีเบสบีประเทศนอร์เวย์นะครับทุกคน นี่นะครับ ให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเลย ตอนนี้หิมะละลาย ละลายใกล้จะหมดแล้วนะครับ อย่าเพิ่งตาลายกันนะทุกคน วิวสวยๆด้านหน้าผมตรงข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนกับเป็นบึงนะครับ แต่ตอนนี้น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเต็มหมดแล้วครับ ด้านหน้าที่เป็นช่องๆเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ที่ปลูกหญ้านะครับ พาทุกคนมาเดินชมสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าคลิปเต็มก็เข้าไปชมนะครับที่ ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ ฝากด้วยนะทุกคนเข้าไปกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ